เปิดโลกการสอนวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา แนวใหม่ เรื่อง สัญลักษณ์ของชาติไทย กระตุ้นการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสื่อที่ร้อยเรียงตลอดเรื่อง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบกระบวนการปฏิบัติ เริ่มต้นการเรียนรู้ให้ครูสร้างสถานการณ์จำลองสุดสร้างสรรค์ผ่าน Smart PowerPoint ที่มี interactive แสนสนุก ชวนนักเรียนสวมบทบาท ช่วยเลือกของฝากที่เกี่ยวกับประเทศไทย ไปฝากเพื่อนชาวต่างชาติ เพิ่มคำถามกระตุ้นการคิดให้ผู้เรียน โดยสามารถดูไกด์คำถามได้จากแผนการจัดการเรียนรู้ พาเข้าสู่การสอนโดยให้ผู้เรียนสนุกผ่านกิจกรรมจับคู่ธงชาติกับประเทศต่างๆ คุณครูสามารถอธิบายความสำคัญของธงชาติ เพลงชาติ แนวทางการปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมได้จากหนังสือเรียน จากนั้นให้นักเรียนลงมือทำใบงานเพื่อทดสอบความเข้าใจ เข้าสู่ภาคปฏิบัติให้นักเรียนแสดงการปฏิบัติต่อธงชาติและเพลงชาติไทยอย่างถูกต้อง ให้นักเรียนจับคู่ช่วยกันสังเกตการเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติพร้อมบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วนำมาแชร์กับครูในคาบหน้า ชวนนักเรียนร่วมสรุปความรู้ด้วยกิจกรรมเติมคำจาก Smart PowerPoint เกี่ยวกับความหมาย ความสำคัญ พร้อมการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม ให้คุณครูประเมินได้ง่าย ครอบคลุมตามตัวชี้วัด ผ่านการทำแบบฝึกหัด พร้อมเก็บหลักฐานด้วยแบบประเมิน และบันทึกผลการเรียนรู้ รวมสื่อสนับสนุนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือครู Smart PowerPoint ใบงาน ทั้งหมดนี้คุณครูสามารถเข้าถึงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม สแลช ดาวน์โหลด รับชมรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม หรือ ไลน์ Official ครูประถม